หรือว่าพี่มาร์คอยากจะลองกับหมอปลาของผม พี่เล่นมวยไทย ผมเล่นหมอปลาสักกึบสักกึบไหมล่ะพี่
เฮ้ย มา มาก็ได้ก็ได้มา
อ่ามา เราไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งกันมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่มาร์ค
โหนานจัดอะนานโคตรกี่ปีวะน่าจะสามป่ะสามปี
นานมากกันตั้งแต่ทัวร์นั้นอะทัวร์ที่มันเล่นในแต่แรดอะ
เอ่อตั้งแต่ตัว เอ่อที่กิจเล่นนาคอสกับไอเซนโยอ่ะ
อ่าโอ้อันนั้น
เราเราเจอสตาร์
นั่นน่าจะสามปีพี่ที่ผมไปนั่งเป็นเด็กเกาะเบาะอยู่หลังพี่อะ
<laughs> คือเราไม่เคยเล่นหนึ่งหนึ่งเลยไงแล้วกิจก็เราเห็นกิจเล่นแต่หนึ่งหนึ่งตอนนั้นแหละแบบฝึกหนึ่งหนึ่งอย่างบ่อย
อ๋อต้องใช้แข่งไงพี่
<laughs>
หมัดเอาจริง
อันนี้อันนี้ออกอะไรไม่ออกของซับอะไรเลยป่ะ
อ่าเล่นได้หมดเลยครับ ของซับของกันของเวทได้หมดเลยพี่
หมอปลา
ใครตามมากับมวยไทย <laughs> เฮ้ย หมัดพี่มาร์คแม่งโกงเกินคุณดูเมื่อกี้เห็นป่ะหมัดที่แม่งต่อยเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ เกินไปไหม โอ้โหภาพแม่งอย่างบั๊ก ไม่นะ อันนี้เขาเรียกว่านับเวลายานะพี่มาร์คโอ้โหแล้วกูไม่ได้ด้วยไงโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหต่อยให้ตายกันเลยดีกว่าพี่มาร์คแบบนี้ เอ้ยพี่เอ้ยไม่ถึงระยะ
เอ้ย
เอ้ยตายคู่ไม่สวนไม่ได้ว่ะ นี่คือพลังของหมอปลาสินะรีบเข้าคลิปแล้วกินง่าย
โอ้โหเสียคลิปเต็มเลย โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วเงินโอ้โหเงินตามเลเวลตามเฉย
ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย ต่อยไปหายาแม่งเลือดเต็ม อืมเอาไปตายไหนดี เฮ้ยมันนำเยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่ดิเต็มเลยเนี่ยงงเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยนำสี่ร้อยโอ้
โดน
my god โดนด้วย
โอ้ย
พี่มาร์คพี่มาร์คหมัดเอาจริง
เอ้า เรียบร้อยโดนลากเข้าป้อม อุ้ยเงินรับเงินตามเยอะมากเลยอะ
ใช
จากแพ้ไปทีหนึ่งไอ้จาก
่
เข้าไปได้ช็อตนั้นอะ
หายไปสี่ร้อยอะพี่โคตรเยอะเลย
เออโอ้โหเงินตามพันสองอะไรครับเนี่ย
เพราะว่าพี่โดนหมัดเอาจริงยังไงล่ะ
<laughs> คีปคีปหายหมดโดนบัตรเอาจริงสะเทือนถึงคีป ต้อง ชึบ
อืม เล็กๆน้อยๆก็เอาพี่เม็ดแมงลัก
ยิงเวทมาจม เม็ดแมงลักเหรอนี่
โอ้ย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 แรงไม่นะพี่มาร์คอย่าทำอย่างนั้น <laughs> อย่าทำอย่างนั้น
อะไรเนี่ย โอ้โหมีตัดเวทด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ย พี่ไม่โอ้พี่ต่อยไม่เข้าเลยนะพี่ไม่ลุกนั่งร้อยครั้งใช่ไหมเนี่ย โอ้ full combo ครึ่งหลอดเฮ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บ โอ้โหยึกยักทำไม ไปดีกว่า
โอ้ย ต่อยไปเข้าเลยครับผมทอยทีหนึ่ง
น่าจะรับได้สักพักหนึ่ง เลยช็อตนี้ผมน่าจะขู่พี่ได้ อืม หมัดเอาจริงนะพี่มาร์คหมัดเอาจริงนะพี่
โอ้ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วจ้า
<laughs>
โอ้คือทอยทีหนึ่งไม่เข้าเลย เงินห่างเท่าไหร่วะเนี่ยพันหนึ่งเลยเนี่ย
เฮีย คีบเว็บเดียวแม่งโคตรเห็นผลเลยหมดนี้
พันหนึ่งนี่คือของ item แบบ ครึ่งชิ้นแล้วนะ เออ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 เอ้ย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 
ลองพี่ทดสอบทดสอบ โอ้ย
เจอหมัดเอาจริงเข้าไปว่ะเจอบุรุษถุงมือแดง
<laughs> เอ้ย
เฮ้ยโดนดันกีมเขารัวๆเลย
ได้ปะวะ
โอ้ยังยังยัง ต้องรอก่อนจริงๆต้องรอรอจนกว่า item จะพอๆกันอะ
มันต้องรีบปิดเกมแล้วแล้วเป็นงั้นอ่ะอโพคาลิปครับ โอ้โหไม่ค่อยเข้าเลยฮะ
ไม่ไม่เข้าจริง ไม่เข้าจริงไม่เข้าจริง
อุ้ย ต่อยทีเกาะยังไม่แตกเลย
ไม่เก็บยาหรอไม่เก็บยาหรอ
เลือดมันเต็มมาสิพี่ไม่รู้เก็บไปทำไมอะดิ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนเยอะ นี่นี่นี่กูกู
เอาอีผมก็มีผมก็มี เมื่อไหร่จะต่อยกันเข้าวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครใครทำอะไรเมื่อกี้
แค่สะกิดป้อมไหมพี่มันแค่ทักทาย
โอ้
ทดสอบพลัง
ย
หนึ่งอันติกับหนึ่งหมัดเข้าป้อมอ่ะผมเอานะพี่เออ
ยาก่อนเลยครับ
โอ้โหกีบไม่เข้าอะไรกันครับเนี่ย
ทั้งวันนะผมบอกเลยได้หนึ่งหนึ่งแรดอ่ะ
ไกอาอีกอันไปให้ทั้งวันจริง เฮ้ยโอ้โหคาลิบมาแล้วไม่นะ
มาแล้วโจ้มาแล้วโจ้
จะชิงความได้เปรียบของเราคืนไปหรือนี่ เฮ้ยโดน
หลบก่อนหลบก่อน
<laughs> เฮ้ย
ใจเย็นมาโดม
อุ้ยต่อยโดนรัวๆเลยอะหมัดเอาจริง หมายถึงเอาป้อมมาจริง
ได้เหรอตีไงหลบไปหนึ่งสเต็ป
ไม่นะอย่าทำอย่างนั้น ไม่นะเป็นแมงลักเฮ้ยต้องหลบหมัดนี้ให้ได้โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ตีไงมายก โอ้โห
หลังแตก หมอปลาไม่เข้มเลย
นี่แหละครับ
โอ้โหเหมือนกันทั้งคู่เลยฮะทีนี้
เอาละทีนี้แหละ
ไงดีวะ เออ
ทีนี้แหละ ยังไงดี
เฮียหมัดพี่ memarkz แม่งหมัด warp <laughs> skin แม่ง bug หรือหมัดแม่ง warp วะ อุ้ย เกาะแตกเลย หมัดเดียวจริงๆเหรอครับเนี่ย
หมอปลาเหรอหมอปลาเหรอ เอ้ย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 
เฮ้ยแค่จังหวะฉาบฉวยพี่ก็เรียกว่าฉวยโอกาสโอ้หมัดเดียวเกาะแตกแล้วว่ะตอนนี้แต่จริงก็เท่ากันแล้วนะ ของมาเท่ากันแล้ว ผมไม่ยอมพี่หรอกมาดิ คิดว่าหมัดเดียวเกาะแตกผมจะยอมอย่างนั้นเหรอ ยกหลบไปหนึ่ง step
ไปแล้วไปแล้วครับผม
หมอปลาหมัดเอาจริงหมัดเอาจริง
ไปอยู่ไปอยู่ครับ เรียบร้อย
โอ้ยเปลี่ยนเสื้อแล้วใช้ได้เลยไม่น่าใส่เสื้อสีเหลืองตั้งนานนี่ใส่เสื้อเขียวตั้งนานแล้ว
โอ้ใส่เสื้อเขียวด้วย เฮ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะบอม
ป้อมมันอ่อนแอพี่โหมดนี้ขอแค่เมียโพชิ้นเดียวก็พอแล้ว
โอ้ไม่
ว่า skin นี้ก็โอเคนะพี่พี่ memarkz ลองเล่นดูมันต่อยแม่นขึ้นนะพี่ <laughs> มันพริ้วจริงๆนะเว้ย
ใช่เหรอ สกินหมอปลานะ
ใช่